ซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรครับ
กำลังดูอยู่ว่าจะกินอะไรดี ญี่ปุ่นฝรั่ง
ตอนนี้เราอยู่หน้าตู้ขายอะไร
ใช่
เป็นไก่ครึ่งตัว
ไก่
เป็นรีวิวคนไทยเขาบอกว่า
ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร
โอเคพอกินได้ รสชาติใช้ได้ราคาไม่แพง
5 บาท 30 ก็
5 เหรียญก็ประมาณ
200ได้ถึง200
200 บาท
เออแล้วก็ซื้อซอสไปนะคะ
ครึ่งตัว
เราซื้อเป็นซอส tartar sauce
ซอสประมาณ 25 บาทอัน
แล้วก็ sweet and sour sauce
โอเค
โฮมชอบกินด้วย
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Co-op Supermarket นะครับ อยู่ ตรงข้ามโรงแรมเราเลย เรานอนที่ Marriott Courtyard นะ เมื่อคืนที่โอเรกอน แล้วก็ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามากเลย เพราะว่า jet lag มั้ง เนื่องจาก เราเข้านอนเนี่ยประมาณเช้ามืดที่เมืองไทย และเวลาที่เมืองไทยเนาะ เราก็ตื่นนอนมาเนี่ย ประมาณสักเที่ยงเที่ยงแล้ว คือแบบ นอนไม่หลับแล้วอ่ะ มันผิดเวลาเนาะ แล้วก็ จัดกระเป๋าเรียบร้อย ฝากกระเป๋าที่โรงแรมนะครับ แล้วก็มาหาข้าวเช้ากิน วันนี้เราจะไปน้ำตกไลน์นะครับ เราจะไปเมือง แถวๆน้ำตกไรน์อีกประมาณ2เมือง เอาจริงจำ
โอ้ย no no no
ชื่อไม่ได้ สตาฟอน สักอย่างนึงเลยแหละ แล้วก็ถ้ามีเวลาจะไปถึงเยอรมนีตรง border ตรงชายแดนนะครับ วันนี้ก็มาซื้อของที่ Co-op มาดูว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้แซนด์วิชแฮมชีส เราได้ครัวซอง เราได้ไก่มาครึ่งตัว แล้วก็มีซอส 2 อัน มี Diet Coke มีโยเกิร์ต นะครับ นี่คือทั้งหมดที่เราได้มาพร้อมกล้วยหอมอีก2หวี ด้วยราคาประมาณ 18 ฟรังก์ก็ตกประมาณ 600 บาทนะ ก็ถือว่าโอเคอะ ไม่โอเค ไม่เลวร้ายมาก สำหรับมื้อแรกที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปลุยกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อากาศเย็นสบาย กำลังดีเนาะ ควันออกด้วย
โอมี่ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ
10ป่ะ
8 องศาเซลเซียส
อากาศดีมาก
นะครับกำลังเดินขึ้นรถไฟ เพื่อที่จะไปน้ำตก
ลา
ไลน์นะครับ
ย
โอเค stop แรกของเรา วันนี้รับรองไม่หลงแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเราหลงมาแล้ว
<laughs> หิวไหม Oo,
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกไลน์แล้วนะครับ Rhine Falls นะครับ ถือว่า สวยใช้ได้เลย จริงๆเคยไปน้ำตกไนแองการ่ามาแล้วนะ แต่ว่าไปฝั่งอเมริกา มันเห็นด้านข้างอ่ะ มันไม่ค่อยสวย เอาจริงๆนะ อันนี้เล็กกว่า แต่ ชอบมากกว่านะ สวยกว่า นะครับ Rhine Falls นี่ก็เป็นน้ำตกที่กว้างที่สุด ในยุโรปนะครับ ทุกครั้งที่เรามีเขาเรียกว่าอะไร มาถึงจุดเป้าหมายที่เราเดินทางนะ จะมีคนหนึ่งหลับเสมอครับ คนนี้ เรียบร้อยครับ <laughs> นอนทุกรอบครับผม โอเค สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองชับเฮาเซนนะครับ
ชาเฮาส์
ชับเฮาเซนก็คือเมืองต่อมาที่เราจะมาหลังจากที่เราไปน้ำตกไลน์ฟอลมานะครับ ชับเฮาเซนเนี่ยที่มาที่เนี่ยเพราะว่าเราจะไปป้อมปราการที่ชื่อว่ามูนอตนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างๆเราข้างหน้าเราเนี่ยเป็นเสาอันหนึ่งที่มีคนเด็กกำลังมากินน้ำกัน เขาบอกว่าน้ำที่นี่กินได้
ดูถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
เดี๋ยวดูนะ นี่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยจากเสาเนี้ย
ลองกินดูก่อน
มันกินได้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศข้างหลังเรา ว้าว
เอ๊ะลองเอายัง
มา
โอ้ยโซโค
ลองกิน เอามือลองเปล่า เอามือลองกินเปล่า
อร่อยนะ
เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่อะ
อร่อย <laughs> อร่อยนะเย็นมากเลย
เย็นไหม
เย็น เมืองสวยมากเลยอ่ะมันเป็นที่ช้อปปิ้งด้วยนะเป็นร้านอาหารช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อยากบอกว่าพลาดมาก หิวข้าวเลย แวะมากินข้าวที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ชื่ออะไรนะ มิกอสเหรอ สักอย่างหนึ่ง
MIGROS
ก็เดินมาเห็นสตรอเบอรี่มันเย้ายวนมาก ก็เลยแวะเข้ามาคล้ายๆแบบ
ไปค่ะ
ไอเกียตักๆแล้วมาจ่ายเงินใช่ไหมคล้ายๆอีเกียบ้านเรา แต่ว่าที่พีคที่สุดคือ โอเค ตอนแรกจะสั่งเป็นเหมือนเคอรี่แกงกะหรี่อะสักอย่างหนึ่งแบบเหมือนสตูเนื้อเนาะ แต่ถามไปถามมาแม่งเป็นเนื้อม้า เนื้อม้าเลยไม่กินเลยได้ไส้กรอกมาอันหนึ่ง ได้กอร์ดองเบอร์เนื้อกับสปาเกตตี้ซึ่งอร่อยดี แล้วก็ที่พีคที่สุดคือ สลัดของเมียครับผม เมียเขียนว่าเมนูมันเขียนว่าอะไรนะ
บุฟเฟ่
สลัดบุฟเฟ่ครับ นะครับ แล้วก็จัดเลยครับ จัดแบบไม่เกรงใจครับ <laughs> จัดอาจารย์ไปเลย สรุปแม่งไม่บุฟเฟ่ แม่งคิดมาเป็นอะไรวะ กิโล โลละ
นี่ไง
29 ฟรัง นี่ ตัดซัดไปครึ่งโลครับสลัด โดนมาเลยครับ มื้อนี้จุกกันเลยครับ 47 เหรียญ โอ้โห
47 เหรียญไม่
น้ำตาแทบไหล
อย่าคูณเลย
อย่าคูณเลย ไปไป ตอนนี้เรากำลัง เดินขึ้นปราสาท มูนอต นะครับ คือ จะบอกว่า แอบจอดรถเข็นทิ้งไว้ตรงข้างล่าง แบกมาไม่ไหวนะครับ ดูทางข้างหน้ากัน อันนี้เป็นมุมอีกฝั่งนะ ที่มองมาจากป้อม จะเห็นแม่น้ำไรน์ชัดเจนมากตรงนี้ บ้านเรือนจะเป็นสมัยผมว่าน่าจะเป็นสมัยใหม่กว่า คือเริ่มจะเป็นตึกแล้วอะ น่าจะเป็นเมืองสมัยใหม่มีเป็นตึกมีเป็น ตอนนี้อยู่ที่สเตนไลน์นะครับก็ จากชอปเฮาเซนมาก็มาสเตนไลน์แต่ว่าฝนก็ยังคงตกอยู่นะไม่มีท่าว่าจะหยุดเลยอยากได้แบบฟ้าแจ่มๆมากแต่ว่า เมืองนี้เขาบอกเป็นเมืองเล็กๆเดินเล่นได้นะนั่งรถไฟมาประมาณ25 นาที จากชอปเฮาเซนนะครับให้ดูวิว น้ำใสมากเห็นน้ำมะ ถ้าแดดแรงๆนี่แบบ มันจะใสขนาดไหน ดูข้างหลังครับดูข้างหลังสวยไหม สวยไหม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  โอ้บ้านริมน้ำนี่น่าอิจฉาสุดๆ เมืองนี้ทีเด็ดเขาบอกว่า ตึกนะครับตึก building เป็นลายภาพวาดนะครับ สวยมากนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวถ่ายไปให้ดูว่า สวยขนาดไหน ดูข้างหลังนะครับเห็นไหมครับ เห็นมันตึกไหม ครับ
เฮ้ยมีนะมีนะมองมองแต่มันหนามันอยู่ในซอกนะ